Welcome back to Thai War Machines วันนี้เรามาพร้อมกับเนื้อหาที่ทุกคนรอคอย เพราะวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกและทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี 2026 นั่นก็คือ 2026 New Honda Sonic 185R รถสปอร์ตอเนกประสงค์ที่ถูกพัฒนาให้แรงขึ้น ทันสมัยขึ้นและตอบโจทย์คนรักความเร็วในประเทศไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยหรือสมรรถนะที่ถูกปรับปรุงแบบก้าวกระโดด ทุกอย่างถูกอัปเกรดเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด รวมถึงการขับขี่ที่ต้องการความคล่องตัวและความเร้าใจ หลายคนคงรู้จักตระกูลโซนิกของ Honda กันดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะในบ้านเราโซนิกเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว น้ำหนักเบาและอัตราเร่งที่จัดจ้านรุ่น 185R ในปี 2026 นี้เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ตั้งแต่โครงสร้าง เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบควบคุมต่างๆ Honda ได้พัฒนาเครื่องยนต์ขนาด 185 cc แบบ DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดที่มากขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบหัวฉีด PGM FI รุ่นล่าสุดที่ให้การเผาไหม้สมบูรณ์และประหยัดน้ำมันมากขึ้น ในด้านดีไซน์ Sonic 185R รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและดุดันกว่าเดิม เส้นสายตัวถังถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศขณะขับขี่ความเร็วสูง ชุดไฟหน้าแบบ LED ทรงสปอร์ตพร้อม Daytime Running Light ให้ความรู้สึกพรีเมียมและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์รวมถึงฟังก์ชันแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ด้านระบบกันสะเทือน Sonic 185R 2026 มาพร้อมโช้คหน้าหัวกลับ upside down ที่ให้การตอบสนองดีกว่าเดิมและโช้คหลังแบบ monoshock ปรับค่าความแข็งอ่อนได้ทำให้การเข้าโค้งมีความมั่นคงมากขึ้น แม้จะขี่ด้วยความเร็วสูงก็ตามล้อแม็กขนาด 17 นิ้วพร้อมยางสปอร์ตคุณภาพสูงจากโรงงาน ให้การยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจแม้ในโค้งแคบๆหรือถนนที่เปียกชื้น ระบบเบรกก็ถูกยกระดับเช่นกันด้านหน้ามาพร้อมดิสเบรกคู่ด้านหลังดิสเดี่ยวพร้อมระบบ ABS ที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์วัดความเร็วล้อ เพื่อป้องกันการล็อกของล้อเมื่อเบรกกระทันหัน เพิ่มความปลอดภัยทั้งบนถนนในเมืองและต่างจังหวัด นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว Honda ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน เบาะนั่งของ Sonic 185R ถูกออกแบบให้รองรับสรีระผู้ขับขี่และผู้ซ้อนอย่างลงตัว ความสูงเบาะที่เหมาะกับคนไทยทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ผู้ขับจะมีส่วนสูงไม่มาก ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและป้องกันล้อหลังล็อกขณะลดเกียร์เร็ว สำหรับแฟนๆ ที่ชื่นชอบการตกแต่งหรือ Modify รถรุ่นนี้ก็มีความยืดหยุ่นสูงโครงสร้างเฟรมแข็งแรงรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมและการปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งท่อไอเสียสปอร์ตล้อแต่งหรือระบบไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของผู้ขับขี่ ในประเทศไทยโซนิกถือว่าได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ชอบขี่รถสปอร์ต naked ที่มีความคล่องตัวสูง แต่ก็ยังคงความเร็วและแรงบิดเพียงพอสำหรับการใช้งานบนถนนสายยาว ปี 2026 Honda ได้วางกลยุทธ์เจาะตลาดไทยด้วยการปรับจูนระบบเครื่องยนต์ให้เหมาะกับสภาพถนนและการใช้น้ำมันในประเทศเราโดยเฉพาะ หนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงคือการเปิดตัว Sonic 185R ในงานโชว์ที่มีทหารไทยเข้าร่วมตรวจสอบและทดลองขี่ เพื่อทดสอบความทนทานและสมรรถนะในสภาพการใช้งานจริง Honda ต้องการพิสูจน์ว่ารถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สวยและแรง แต่ยังมีความแข็งแกร่งและเชื่อถือได้แม้ในภารกิจหรือการใช้งานที่โหดที่สุด ภาพของทหารไทย 8-10 นายที่กำลังตรวจสอบรถอย่างละเอียด พร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดอยู่เบื้องหลัง กลายเป็นภาพที่สร้างความภูมิใจให้กับแฟนๆชาวไทย หากพูดถึงความคุ้มค่า Sonic 185R 2026 เป็นรถที่ให้สมรรถนะใกล้เคียงรถสปอร์ตขนาดใหญ่ แต่มีราคาที่จับต้องได้และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป เหมาะกับทั้งวัยรุ่นที่อยากได้รถแรงคันแรก หรือผู้ขับที่ต้องการอัปเกรดจากรถเดิมให้ได้ความเร็วและเทคโนโลยีใหม่ๆ Honda ยังประกาศว่าจะมีการนำเข้าชุดแต่งแท้จากญี่ปุ่นและอินโดนีเซียมาให้เลือกอย่างเป็นทางการ ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าการแต่งรถจะไม่กระทบต่อความปลอดภัยและการรับประกัน คุณยังสามารถเลือกสีตัวถังได้หลายแบบ ทั้งสีดำด้านสีแดงสปอร์ตสีเงินเมทัลลิกและรุ่นพิเศษที่มีลายกราฟิกแบบ Limited Edition สำหรับแฟนพันธุ์แท้ เสียงเครื่องยนต์ของ Sonic 185R 2026 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ ด้วยการปรับจูนท่อไอเสียใหม่ให้มีโทนเสียงทุ้มและดุดันขึ้น แต่ยังคงผ่านมาตรฐานไอเสียระดับสากล ทำให้ขี่สนุกโดยไม่สร้างมลพิษเกินค่ากำหนด สำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่ทางไกล Sonic 185R ก็มีความสามารถรองรับได้อย่างสบาย ด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ขึ้นวิ่งได้ระยะทางไกลกว่าเดิมต่อการเติมหนึ่งครั้ง ระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันช่วยให้การขับขี่กลางคืนมีความปลอดภัยมากขึ้น และตัวเฟรมที่ออกแบบใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนแม้ขี่บนถนนขรุขระ ในช่วงเปิดตัว Honda ยังได้จัดกิจกรรมทดสอบขี่ในสนามปิด ให้ผู้สื่อข่าวและนักรีวิวจากหลายประเทศได้ลองสัมผัสความแรงของเครื่องยนต์ การเข้าโค้งที่มั่นคงและระบบเบรกที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ ผลลัพธ์คือเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมที่ง่ายแม้จะเป็นรถที่มีพละกำลังสูง หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Honda ถึงเลือกเปิดตัว Sonic 185R พร้อมภาพลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับกองทัพไทย คำตอบคือเพื่อสื่อถึงความแข็งแรง ความทนทานและความภาคภูมิใจของคนไทย Honda ต้องการให้ Sonic 185R เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความเชื่อมั่น เหมือนกับทหารที่ปกป้องประเทศ สรุปแล้ว 2026 New Honda Sonic 185R ไม่ใช่แค่การอัปเดตรถรุ่นเดิม แต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถสปอร์ตขนาดเล็กกลางในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่สวยและดุดันเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่เร้าใจและความทนทานที่ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวด มันจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหารถคู่ใจในปีนี้ ถ้าคุณชื่นชอบความเร็วความคล่องตัวและอยากได้รถที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน Sonic 185R คือคำตอบและสำหรับแฟนๆ Thai War Machines อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณชอบสีไหนหรือฟีเจอร์ไหนของรุ่นนี้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ